สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาชมต้นพริกกันนะครับ ดกมากนะครับต้นนี้ ปลูก ริมรั้วนะครับ หรือว่าไม่ได้ปลูกก็ไม่แน่ใจนะโอ้มันขึ้นเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่ครับเป็นรั้วบ้านเนาะ เจ้าของก็ไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่แต่มันดกมากนะครับ แปลกนะครับถ้าไม่ได้ดูแล ดกได้ไงเนาะ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะครับ นี่ครับแตกดอก ทุกช่อเลยนะครับ ไม่รู้เขาเรียกพริกอะไรแล้วนะครับ มันจะมีขาวบ้างแดงมันจะน้อยหน่อยนะครับ โอ้ใกล้ๆนะครับ แตกเกือบทุกยอดเลยนะดอกมันนะ นี่นะครับ ไกลๆนะครับอยู่ริมรั้วระหว่างประตูบ้านเลยนะครับ ข้างล่างจะรกหน่อยนะครับ เจ้าพอดีเจ้าของก็ไม่อยู่บ้านนะครับเดี๋ยวดูต้นหน่อยครับขนาดไหนครับ โอ้โห ต้นใหญ่มากเลยนะครับ ความสูงก็บอก เลยหัวอีกนะครับประมาณ เกือบ สองเมตรนะครับสูงนะครับ นานน่าดูเลยนะครับ นี่นะครับ วันก่อนที่ผมถ่ายลงมานะครับที่ว่ามันดกนะครับ ก่อนโน่นนะครับ ถ่ายมาจากชั้นบนนะครับ ลงมาชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะว่าเผ็ดหรือเปล่านะ ฟังเสียงดูนะครับกรอบไหม เผ็ดใช้ได้ครับ แซ่บๆโอ้ยอร่อย <coughs> ดูสีขาวแบบนี้ก็เผ็ดไม่เบานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่รับชมนะครับ โอกาสหน้าจะหาคลิปใหม่มาให้ชมนะครับ โอ้ยเผ็ดนะครับเดี๋ยวชิมดอกเล็กอีกดอกนะครับ ดอกเล็กก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับขออนุญาตไปหาน้ำทานก่อนนะครับเผ็ดเหลือเกิน บ๊ายบายคุณปูนเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย